ห้าสิ่งที่ iPhone น่าสนใจกว่า Android มีอีหยังไปเบิ่งกันเลยจ้า อย่างแรก iPhone จะมีราคาแพง ราคาสูง แต่สิ่งที่ดีเวลาขายต่อราคาเขาจะดีคัก ราคาบ่ลงหลายส่ำ Android อย่างที่สอง เพราะเขาคือระบบ
คือระบบ iOS
จะมีเฉพาะใน iPhone เท่านั้น หลายคนติดใจเพราะว่าเขามีความลื่นไหล ระบบที่เสถียร ข้อ สาม เรื่องของอุปกรณ์ไผที่ใช้ iPhone จะรู้ดีว่า iPhone มีเคสมีอุปกรณ์เสริมต่างๆ หลายแบบหลายสไตล์ให้เลือก แล้วแต่บุคคลชอบแบบใดกับสไตล์ของเจ้าของ ข้อที่สี่ใช้ได้นาน ทน หลายคนจริงๆแล้วซื้อเครื่องหนึ่งใช้ได้หลายปีคัก หลายคนตอนนี้ใช้ iPhone หก หก เอส หก เอส Plus กันอยู่เลยแม่นบ่จ้า เหตุผลข้อที่ห้าข้อสุดท้ายแล้วเด้อ เพราะมันคือ iPhone นั่นเอง บางทีอาจบ่มีเหตุผลมากมาย คนที่ใช้ Android เห็นแล้ว เอ๊ะ อยากลองเปลี่ยนมาใช้ iPhone สักเครื่องก็เป็นไปได้เด้แต่ทั้งหมดนี้คือห้าสิ่งที่คนใช้ Android อยากลองเปลี่ยนใช้ iPhone บ้าง แต่จั่งใดก็ตามก็ขึ้นอยู่กับความชอบ ความถนัดของแต่ละบุคคลจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าจะมีเรื่องดีๆ ทริคดีๆ อีหยังมาแบ่งปันกันอีก อย่าลืมกดติดตามเพจที่เฮาไว้เด้อจ้า มื้อนี้สวัสดีค่ะ